ฮัลโหล
เมื่อโหลเฮียกะ
ชุบปั๊บ
เอาละวันนี้ครับทุกคนตอนนี้เวลาเที่ยงห้าสิบสองอยู่กับเอ่อทีม C Studio วันนี้เราอยู่ในเกมอะไรนะ Dead Cell
เออ
<coughs> มีผมสี่คนคือผมตะก้องแล้วก็มีไผ่เอ่อของ Have a Goodday มีไอโอมกับไอฟาร์มวันนี้ Dead Cell ไปเริ่มกันดีกว่า
แฮมเยสนี่คืออะไรอะไรแฮมเยสแฮมเยสคืออะไรคือแฮมเยส
เยส
อะไรอะไรคือกิวสี่เก้า what the fuck มันเขียนอะไรกัน
กู
เอาล้มเลย
ลุกดิ กูนอนนี่อะไร เรือขับเรือกูจะเป็นกัปตันอเมริกา
เดี๋ยวกูเป็นคนใช้เอง
คนใจ
เนี่ยเราไม่ครบเลยเนี่ย
เรามีเมดไม่ใช่
เฮ้ยมีมี cutscene ด้วยเหรอ
เฮ้ย ขับสี่ขับสี่ค้างไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่เห็นไม่เห็นมี cutscene เลย
อันนี้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวหลอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยไป
เฮ้ยทอง ทอง
โอ้ยซื้อ ของเกิน
เอาแล้วไหน โอ้กลัว
แต่ขยะเอ้ยของกูของกูเอามาของกูของกู
กูแล้วทองอ่ะ
ไอ้อ้วน ของกู
ไอ้บูลลี่บูลลี่บูลลี่เตือนครั้งที่หนึ่งเตือนครั้ง
อย่ามันมันเป็นทาน ไอ้เหี้ยอย่าไปขาย กูอุตส่าห์ไปแลกซื้อมา ไอ้เหี้ย ของกู
ไอ้ฟ้า
ไอ้เหี้ยดำ
เฮ้ยมึงด่าอย่างงี้ได้ป่าวะ
เฮ้ยเพื่อน ไอ้เหี้ยเห็นเป็นมัสเมโล่นะเก่ง
มาร์เซโล เออไม่เหมือนมาร์เซโลจริง
เรือถ้าเป็นเรือต้องใช้ถ่านด้วยวะ
ใช้
ๆมึงไม่รู้เหรอมึงจะให้กูย้อนอดีตไหม
พอ
มีเชื้อเพลิงอยู่สิบเจ็ดเอ้ยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เวลาแปดโมงเช้า
ไปเริ่มกันโก้
เราต้องเดินทาง
เฮ้ยอย่าพึ่งกูจะใส่ถ่านไอ้ห่า
มาเป็นโลมาไอ้เหี้ยอะไรนี่มันทอสไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยโคตรมั่ว
มันคือมัสเมโล่
ไม่ใช่เมเดย์เหี้ย
ตอนนี้เดินทางมาแล้วหนึ่งกิโลความเร็วต่อ
เมเดย์มันอยาก
เฮ้ยจอดจอด
ต่อชั่วโมงอยู่ที่แปดสิบ
จอดจอด
จอ ด
จอด
ไม่ต้อง
จอ
โอ้ซอมบี้
จอดแล้วไอ้
ร์จี้
ตัวสี
เหี้ยไปเถอะเฮ้ย อะไรอ่ะ
อัลลาฮ์บาน
ซอมบี้ตัวสีฟ้าอ่ะซอมบี้ตัวสีฟ้า
อัลลาฮ์บาน
เรื่องเกมมันก็ถอยเรือไม่ได้วะทำไมเรือถอยไม่ได้วะ
เหลือไม่มีเกียร์อาร์ไง
เอ้ยไม่มีซอมบี้มีสีฟ้าซอมบี้สีเขียว
เอาเพื่อนกู
มันคือบ๊อบบี้
แล้วพี่แม่มึงขโมยเพื่อนกู
มันคือจอห์นมาตัน
จอมาตันแม่ ยังไม่พอคลิปอาร์เธอร์อีกเหรอ อาร์เธอร์ อยากเป็นอาร์เธอร์
พอ พอ พอไอสัตว์พอ
อุ้ยเหี้ย แม่มึงเอ้ย
มัน ในภารกิจมันมีเขียนเนี่ย beat the Kraken อ่ะมี Kraken ด้วยนะ
จริงเหรอ
ว้า
มึงดูค่ะค่ะเออเขาว่าเขาโอ้เราภารกิจยังไง
กูกริกูกริกู
อยากขับเรือว่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยข้างหน้ามีอะไร
แม่งสยอง
ข้างหน้ามีข้างหน้ามีเตรียมจอดเตรียมจอดจอดเตรียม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 ยังพึ่ง
อ่ะ มีมีมีจอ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 
เฮ้ยเก่งมีห้องน้ำอยู่นู่นเลย น่ะ
ไม่มึงไม่มึงขับไปจอดเทียบข้างให้หน่อยดิ
ข้างหลังอะ เฮ้ย
ตัวที่
ถอยมึงถอยดิมึงถอยดิมึงเก่งมาจากไหนพ่อเหมือนใครฮะ
เฮ้ย โอ้เป็นทหาร
ไอ
แล้ว
โอ้ห้องโชว์
แล้ว
พ่อผู้หายตกไปแล้ว
แล้วแล้ว General Store มีเหี้ยอะไร
ไม่มีเฮียเลย
มีแต่ขวดไอ้
เกมนี้ก็ไปเก้าอี้ก็ได้
เฮ้ยฟาร์มข้างหลังไม่ต้องเว้ยดูข้างหน้าดิ
กูจำได้ว่าไททานิกมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ มัน
มึงเรียกว่า
เอ้ยไททานิกภาคไหนเนี่ย
มึงเรียกว่าไททานิกได้ด้วยเหรอ
เฮ้ยหมอกลง
ไม่กูหมายถึงว่า
แม่งนี่มันเรือนี่มันเรือในฟิชซิมูเลเตอร์ใช่
ฉาก ฉากไอ้ไททานิกอะ
แย่แล้วเพื่อน
เฮ้ย
โอ้โอ้โอ้ขับขับขับยาวขับยาวข้างหลังบ้านเลย
เฮ้ย
แย่แล้ว มันก่อขึ้นมาได้ มันเก่งขนาดไหนกันที่เลยวะเอาหายไปไหนแล้ว
นี่
เราวิ่ง
กูเห็นอยู่
นี่ไงข้างหน้าเนี่ย
เฮ้ยนั่นไง สักพักแม่งโดนยิงเรียบร้อยเหตุการณ์ซ้ำรอย
ตั้งแต่หมื่นแรกเลย จอดจอด จอด
แล้วกูจะไปรู้มั้ยล่ะ
ไอ้เหี้ยใครเอาไปหมดเลยเนี่ยแล้วกูไม่มีตังค์ โอ้เจริญพร
ไม่ใช่ว่าศพซอมบี้แม่งหลุดหลุดไปหมดแล้วเหรอวะ
กูล็อกไว้ ช่างแม่งกูคงไม่ได้ใช้ตังค์
ไปไปไปขึ้นหมดแล้วไอ้เกมอยู่บนหลังคา เฮ้ย ตาม
อัลลอฮฺบาร อัลลอฮฺบารอัลลอฮฺบาร
มีระเบิด มีระเบิดมาหาพ่อมึงอะอย่าไปไว้ใกล้เตาไฟเด้อ อย่าเพิ่งฟาร์มขอใส่ถ่านก่อนฟาร์มอย่าเพิ่งใส่ถ่านก่อน เออประมาณห้าสิบแปดได้อยู่ไป
อัลลอฮฺบารอัลลอฮฺบาร กูชอบไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไม่ชอบ
เหี้ย มันค้างกลางอากาศเลย
บอกกูดี กับจมูก
เฮ้ยจอดจอดจอด
หมู่บ้านหมู่บ้านเลย
จอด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 
บ้าเปล่า จริงจังเลย
เรา
จอด
เรามีอาราฮาบาตั้งคนหนึ่งกลัวอะไรอ่ะ
เฮ้ยเออว่ะ
เรา
อัลลอฮฺบาร
โน่นโน่นเดี๋ยวจอดข้างหน้านะ
จอด
ข้างหน้า
ไก่
กูต้องจอดแล้วล่ะ
นี่คืออะไรอ่ะ
อันเนี้ยต้องจอด
จอดซ้ายมือจอดจอดไอ้เหี้ย
เฮ้ยมีบ่อน้ำตรงนู้นด้วย
โอ้ยมึงหยุดดิ มึงรู้ไหมว่ามันเบรกไม่ได้ปัญญาอ่อน อุ้ยเหี้ยน่ะ
มึงก็แค่กดถอยหลังอะ
มึงรู้ไหมถ้าเราจอดตะกี้นี้เรามีถ่านเพียบเลย
ก็ก็กดถอยหลังแล้วมันใช่เบรกไหม อู้ฟาดหน้าแม่งเลย ก็โดดลงไปดิโดดลงไปดิ
กระโดดลงไปแล้ว
โอ้ยขายได้สิบบาทไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูชอบแป๊บว่ะ
เดี๋ยวได้เลย
เฮ้ยอะไรอ่ะมีลูกธนูปักด้วยเหรอ
นี่เสียงอะไร
ไอ้เหี้ยนี่ไม่คิดจะช่วยกูไอ้สัตว์ กูโดนซอมบี้ไล่ทิ้งกูไอ้นาย
อาราฮาบาล
ไอ้มืดแล้ว
เฮ้ยมีซอมบี้ว่ะ
กล่องยากูเอามา
มันกดอะไรล็อกวะ
เอ้ย กูเป็นคนเก็บมานะเว้ย
เฮ้ยมีซอมบี้เต็มเลยเนี่ยเอาไปทำเป็นเชื้อเพลิงดิ เฮ้ยกูมีเชื้อเพลิงสีแดงอยู่อ่ะเพื่อนเอาปะ มีใครสนใจไหม
เอาดิ
ไม่นะบ๊อบบี้
สองร้อยสี่ร้อย
ทำไมกูเห็นหน้าไอ้ฟาร์มมีสองอันอ๋อเหี้ยล็อก
เฮ้ย
เฮ้ยจอร์จเพื่อนโตกับไอ้
โอ้โหแล้วมืดตึบเลย
เพื่อนกูอยู่ไหนอะน่ะ
ข้างหลังไง
ไม่รู้มันมืดมากกูมองไม่เห็นอะไรเลย
ไผ่ค้างไผ่
อุ้ยเหี้ยตกใจหมด
เฮ้ย โอ้ปืนแม่งโคตรโคตรแรง
เฮ้ยไอ้ฟาร์มเอาระเบิดไปจุดเอาระเบิดไปจุดใครก็ได้ระเบิดไปจุดอัลลาบาน
ได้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  เพื่อนมันจุดไม่ได้อะ
ไอ้ที่จุดไม่ได้แล้วมันจุดไงวะ เดี๋ยวลองจุดกับ
กูต้องการผสม
เดี๋ยวอ่ะเอาไปดิ
จุด จุดกับไฟดิโอจุดกับท็อตอะจุดกับท็อต
เอาไปดิ
ใจ
ปล่อยดิปล่อยดิ
ใช้ไง
ปล่อยดิ เอายี่ตายเลย
อุ้ย
ไม่เห็นว่าจะจุดเลย
เก่ง เก่งอุ้มกูได้ปะเก่ง
ไม่ได้ไอ้เหี้ย
แม่
เฮ้ยมึงขยับกูไปหาไอ้เก่งกูอยากรู้กูกูไม่กูอุ้มไม่เก่งได้ไหมอะ
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บของก่อนเก็บของก่อนเห็นไหมไอ้เหี้ยตกน้ำ
เฮ้ยกูอยากรู้กูอุ้มไม่เก่งได้ไหมอะไอ้เก่งไปไหนอะโอมเอาเก่งมาหากูดิโอม
ตายกันหมดเลย
ว้าย
อ้าวไอ้เหี้ยกูกำลังจะจุดระเบิดเลย
เหตุเหตุเกิดจากไอ้เหี้ยไผ่หายไปในความมืดไอ้เหี้ย
เหตุเหตุเกิดจากว่ากูจะกดใช้ยา
เนี่ย
ไอ้ไผ่แม่งโลภเจ้าเจ้าเอ้ยเอาทองไปเลย ท่อแป๊บเอาเป็นอาวุธ
ไม่ได้มันเขียนว่าจังขยะ
ตังกู ไอ้แม่เย็ดไอ้เหี้ยดำ
เฮ้ย นิกเกอร์
เย็ด
พูดถึงใครเหรอ
เหี้ยหมดแล้วตอนนี้
เตือน
ไอ้เหี้ย
เตือนครั้งที่แปด
ออกไป
คนดำนิสัยไม่ดีกูไม่เคารพต่อกู
ออกไป ออกไป ออกไป
คือซื้อถ่าน
ขโมยตัง
เลย
ขโมย
เฮ้ยไฟไฟ
ใจไม่เจ
สักพักเอาไฟขึ้นมาไฟดับไอ้เหี้ยเรียบร้อยเลย
อยู่ใต้น้ำเออไฟอยู่ใต้น้ำไฟอยู่ใต้น้ำยังสว่างได้ว่ะเดี๋ยวเชื่อ
เอาเอาเอา
เฮ้ย เฮ้ย
เอา
เก่ง
อะไร
เก่งดูนู่นดิ
มัสเมโล่
ไฟลอย
เออเรื่องปกติ
ซ้ายขวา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 
น้ำมันจะหมดแล้วอะ
ขวาขวาขวาเอ่อน้ำมันหมดละน้ำมันหมดละ
เข้าทางไหนอะ
โอ้เฮลนะแมนโอ้เฮลนะ เฮลโน เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแบ่งเพื่อนบ้างดิไอ้เหี้ย
ไม่สนโว้ย
อะไรอะอะไรอยู่ใต้โต๊ะเมื่อกี้
ไม่บอก
อะไรอยู่ใต้โต๊ะเมื่อกี้
วาย
เอาโมไอเอาไปด้วยเอาโมไอไป
เหี้ยกูทิ้งแม่งเลย
เก็บไม่ได้
จิ๋วเดี๋ยวกูเอาเอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาไฟไปด้วยไฟเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมื่อไหร่มันจะมีเกมที่เป็นรถไฟใช้พลังงานแสงอาทิตย์สักทีวะไอ้เหี้ย
เอามาเจ้า แอคตรงนี้
เฮ้ย
ไม่กูจะ
ประภาคาร
เฮ้ย
กูจะเอากูจะเอาปืนกูจะเป็นอาร์เธอร์
ภาคาร แวะแวะแวะประภาคาร
เฮ้ยอาร์เธอร์
ไม่ใช่ทะเลด้วยซ้ำไอพี่
โอ้ยโอ้โหกูไม่แวะ
โอ้โห
จะแวะจริงดิ
แน่ๆ ไม่แวะได้ไอ้เหี้ย
ไปต่อไปต่อไปไปต่อ
อย่าเพิ่งไปต่อ
ฟัง
ไปดิเฮีย
ไอ้กูกันไอ้ฟัง
ไอ้เหี้ย
กูตก
มึงไม่ได้ตกมึงตั้งใจกระโดดกูเห็น
กูว่าเราไม่มี กูกูว่าเราไม่มีทางเลือกแล้ว
กระโดดเหี้ยอะไร
เราไม่มีทางเลือก
แวะประภาคาร
เฮ้ยอาร์เธอร์
ไม่ใช่ทะเลด้วย
อาร์เธอร์
ไม่ใช่ทะเลด้วย เลือกแล้วล่ะ
เฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวกูจะเป็น
ช่วยกัน
อ่า Winter Soldier เอง
ล่อลงมาทีละตัว
ประมาทอย่าประมาทนะเว้ยอย่าประมาท
พยายามล่อลงมา ล่อล่อลงมาทีละตัวจิ๋ว
ใช่เพื่อนกูมาให้มาทีละตัวแล้ว
ล่อลงมาทีละตัว กูตายไหมเนี่ย
ไม่รู้แต่กูไฮไลท์อยู่ ช่วยกูด้วย
ไอ้แรกเป็นเกย์
ช่วยกูด้วยช่วยกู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 ช่วยก
อุ้ยเก่งละก่อน
ู มึงได้ยินไหมว่าช่วยกูอะไอ้เหี้ย
เอาแล้วมึงจะเข้าไปทำไมอ่ะ
อ้าว
ไอ้นี่มันโมไอ
ตาย
นี่มันโมไอด้วยโมไอ แล้ว
ไอ้เหี้ยคนข้างล่างเลือดโลหมดเลยมึงไปไหนกันอะ
จริงน้อย มึงสองคนมาช่วยคนข้างล่างก่อนตายหาแล้วไอโอมหลัง
ตายเพราะซอมบี้อ่ะ
หลังก็ตายแล้วเพื่อน
อะไรเก่ง อะไรเก่งอะ
ตายแล้ว
เย้
มึงเก็บศพพวกกูขึ้นขึ้นไปแล้วก็เอาซอมบี้ไปยัดใส่เตา
เดี๋ยวกูเอาศพ เอาศพ เอาเอาศพศพเพื่อนไปเก็บกันไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาไอ้ไผ่มากูจะไปอุ้มไอ้ไผ่ ไปหาไอ้ไผ่ จะไปหาไอ้ไผ่
รักจัง
กูบอกว่ากูจะไปหาไอ้ไผ่
อยู่ในเตาเลยมึง
เอากูไปให้ไอ้
น้อย
มึงดูศพไอ้เก่งดิ
ไอ้จำ ไป
อยู่ในทะเลเนี่ย
ไปกูอยู่ในเตาแม่งเออไอ้เหี้ย คนรอดแม่งไม่น่ารอดอ่ะ
จับ จับใส่เตาเฉย
ใครแม่งเอาจานมาไว้เอาอ้าว
มา ตาย
ฟันศอก
หาแล้วเตา
ฟันศอก ไอโอม
ไงที่ เหลือแต่กู
ไอโอม เอาไอเก่งมาแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็ไปเลย
รถ
จับจับตากล้องโยนเฉย
รถเหรอมึงเรียกรถเหรอ
เออเรือโทษโทษชินผิด
เออ
ชินเดนเร็ว
เป็นเรือ
เอ้ยคีย์บอร์ดตัวนี้น่าสนใจ
ไม่ประมาทเหมือนพวกมึงหรอกบอกเลย
Two thousand years later.
รีบๆเอาพวกกูขึ้นได้แล้ว
ว้ายไอ้เหี้ยถึงว่าแล้ว
รีบๆพวกกูขึ้นแล้ว
เออ
ไอ้ตัวเขียวๆที่มันยืนอยู่นี่มันคือเหี้ยอะไรเนี่ย
แหม่
ขวาน
ไหนวะเดี๋ยวไม่เห็นสักตัวเลย
ถืออะไรกระบาลเปล่า
กูเห็นตัวเขียวๆยืนอยู่
เอ้ยนั่นถ่านแล้วเปล่าวะ
โอมหลังโอมหลัง
คือพวกมึงคือมึงไม่คิดจะอุ้มพวกกูก่อนเหรอ
โอมบานเลย
ไอ้เหี้ย
จะอุ้มทำไมมึงอยู่ในเรือแล้ว
ถุงไม่กูถามหน่อยถุงมือไว้ทำไม
ถุงกูเต็ม
ไม่หมายถึง หมายถึงไอ้เหี้ยเก่งกับไอ้เหี้ยไผ่เนี่ย
กูจะบวมน้ำแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยเก่งอยู่ข้างบนอ่ะกูหมายถึงมึงไม่อุ้มมันมาขึ้นมาทีเดียวเลย
กูจะอืดแล้วเนี่ย
มาได้ถ่านละ กำลังจะออกเรือ
ไม่ไอโอมมึงยกกูไปที่เตากูมีซอมบี้อยู่ในตัวห้าอันเดี๋ยวกูจะยัดใส่เตาเลยเดี๋ยวกูกดสโตนรัวๆเลยแหละ เอากูขึ้นจากน้ำก่อน
คีย์บอร์ดที่ Mark ดับเบิลยู เอ เอส ดี อ่ะดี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 ไม่ได้แย่
เออสักที กูตีเหรอเอากูขึ้น
เอาไอ้เก่งมาไว้ตรงนี้เอาไอ้เก่งมาไว้ตรงนี้
เก่งขับเรือดิ
อุ้มได้ไหม
แล้วทำไมกูต้องอยู่ท้ายเรือ
เฮ้ยมันอุ้มไม่ได้ว่ะเอาไอ้ไผ่มาไว้ตรงนี้ด้วย เกมนี้มันอุ้ม
กูกลัวพวกมึงตกเรือเหมือนซอมบี้อย่างเลย
ต่อต่อยอดไม่ได้
<laughs> ไอ้เหี้ยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยนานจัดเลย
รวมร่างเหรอ่ะฟิวชั่น
ไหนอะมึงกด
โอ้
เฮ้ย
มึง
เฮ้ยตัวสั้นตัวสั้นตัวตัวสั้นตัวสั้น
เอาซอมบี้ออก มึงไม่กดเอาซอมบี้ออกมาแล้วเหรอ
เจอ ใกล้ใกล้ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ยรวมร่างรวมร่าง
A few minutes later.
มึงเป็นคนพูดเองว่าเดี๋ยวเข้าดูคีย์บอร์ดก่อนดีกว่า
แวะก่อน เฮ้ยนั่นน่ะโอ้โหแผงลอยอ่ะ
โหเฮียอะไรรีบไปเถอะ
<laughs> กูเจอแล้วศพที่สี่
อุ้ยอุ้ย
มึงเตรียมตัวรอแข่งรีเพย์ได้เลยนะเพื่อน
ล้อมไหมเนี่ยล้อมไหมเนี่ย
โอเค
เอ้ย
แหมเกมนี้เล่นง่ายจริง
มึงว่ามันตายเปล่าวะ
ตัดมาช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
มึงว่ามันตายเปล่าวะ
กูว่ามันตายว่ะ
One eternity later.
เฮ้ย
เออมันร้องนะร้องเฮียไม่รู้นะ
กูว่าตัวแตก
แต่กลิ่นมึงก็หอมไม่ได้เก่ง
กูว่าตัวแตกไอ้เหี้ย
อืมกลัวที่ไหนอ่ะนี่เคลียร์แล้ว
แต่เมื่อกี้ยังกรี๊ดอยู่เลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แต่เมื่อกี้มันเข้าหลังไงกูไม่เห็น
แต่มึงบอกว่าเคลียร์กูเห็นเป็นสิบตัวเลย
แต่ว่า hospital ไอ้เหี้ยไอ้เก่งมันหลอกกู
หลอกอะไร
หลอกว่ามีโรงพยาบาล
กูไม่ได้บอกว่ามีโรงพยาบาล
แล้วใครมันบอกว่าเนี่ยมีโรงพยาบาล
ใคร
ไม่มี
ไอ้ควายมึงอะมึงอะพูดเองไอ้เหี้ยเฮ้ยนั่นไงมึงอะพูดเองไอ้นั่นไงแผงลอย
พูด และ
แผงลอย ยี่แผงลอยเป็นโรงพยาบาลเลยจะจะรั่ว
มึงเอ๋อไปเนี่ย
เฮ้ยเพื่อนมีแอปเปิลบานเลย
เดี๋ยวให้ซีซูมไปในคลิปไปอยู่ตรงนู้นอ่ะ กูว่ามันน่าจะตายเลยนะ
เฮ้ย
พอมันถ่ายไปจากสายตาเรามันก็จะเริ่มเอ่อมีปุ่มเพย์เกนขึ้นมาไอ้เหี้ย
<laughs> มึงทำหมดแล้วไม่เหรอ
เฮียไผ่แม่งเอามือจับตูดกูอย่างเก่งไอ้เฮียโลก
<laughs>
<laughs>
กูได้ผ่านมา
A few moments later.
อื้ออ่ะ
ยังเพื่อนยัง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  ยัง
ยังไม่เลิกอีกสัตว์
เฮ้ยยังไม่ ยังไม่ไปต่ออีกไอ้เหี้ย
แล้ว
เอ้ยมึงไม่เอาทอง
โอ้
เออ
มาวะแล้วเอาไปขายหายา
มันมันจะถึงตั้งมันควรถึงตั้งนานละ
เพื่อนแต่กูไม่มีตังค์
ไอ้ควาย
<laughs> ไปเถอะ <laughs> เออมึงเห็นปุ่มล็อบบี้ปะ
เฮ้ยเพื่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวกูรอที่ปุ่มนั้นแล้วกัน
Uh.
คาโคตรน้อยเลย
ไม่ ไม่มันชุบไอ้ไผ่แล้วไอ้ไผ่เอาของในตัวไปขายอาจจะมีโอกาสชุบได้นะ
เออเออลองลองลอง
เอ้า มึงใส่อะไรเข้าไปอ่ะ
ไอ้เหี้ยมันใส่จานเข้าไปในเตาไอ้สัส ใส่ไปแล้วเหี้ยแล้ว
ไอ้ที่มันแจ็คเข้าไปกูจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เพื่อนกูควรควรซื้ออันไหนอ่ะ อันนี้เหรอ
เอ้าอันอันไหน
เฮ้ยมันซื้อไปห้าบาทเองเฮียอะไรวะ
เอออันนั้นแหละอันอันนั้นมั้งเม็ดคิด
อะไรห้าบาทเองเหรอ
เออ
มึงทำอะไรอะ
แค่น้ำไว้ชุบตัวเองนี่หว่า
เฮ้ยหยุดเปิดทูตสวรรค์
<laughs>
มึงชุบชีวิตพวกกูดิมีโอกาสแค่สาม
ชุบชีวิตตัวเอง จะชุบชีวิตตัวเอง
มีโอกาสแค่ มีมึงมีโอกาสแค่สามครั้งอะชุบชีวิตกูดิ
มึงหิวเลือดมึงหิวเลือดตัวเองไงโอม
ไอ้เหี้ย
มึง
เอามันชูบยังไงวะ
มึงมีโอกาสสามครั้งอ่ะ ชุบชีวิตพวกกูดิ
กด E อะโอมกด E ที่พวกกูอะ
ก็ตะกี้กูคิดที่พวกมึงอะ
แล้วมึงคลิกทำไมไม่กด
มันมึง
มันละ
E
มึง
พาส E
มันละสิบห้าบาทอ่ะ
เฮ้ยดึงเหี้ยไป
มันเอากูออกมาแล้ว
เหี้ยไปออกจากรังมาเลยสัส
ไอ้โอมมึงลองวางดิ มึงลองมึงลองมึงลองกูเข้าไปในร้านดิกูเดี๋ยวกูไปดูด้วยดิมึงลองกูเข้าไปในร้านดิ
ไอ้เหี้ยมันเอา
เอาไอ้เก่งเข้าร้าน
นี่เก่ง นี่เก่ง
ไอ้เหี้ยไอ้ฟาร์ม
ไอ้ฟาร์ม
โอ้
ตกตกน้ำไปแล้ว
ย
โอ้มึงเล่นกวนตีนเนี่ย
มันนึงนะ
เผา
เร็วๆเกมมันเกมมันควรไม่ได้ถึงสามชั่วโมงหรอกนะโอมแต่มึงจะเป็นคนที่ทำให้ถึงสามชั่วโมงเนี่ย
น่าจะไอ้นี่ปะอนิเมตคิดไม่ใช่ลองไปขวดหนึ่ง
แล้วมึงเวลาพวกกูเข้าไปด้วยเลยวะจะได้ไม่ต้องเดินไกลอะ
เออได้ละ เดี๋ยวขอไปขายให้รอ
มันอะไร
เดี๋ยวขอไปขายให้รอแป๊บนึงเอาของกูหายหมดเลยอันละห้าบาท <laughs> แค่เริ่มมาก็หาแล้วอ่ะ
อ้าวเก่งไม่ตื่นวะ
หลับอย่างมีความสุขไอ้เหี้ย
มีโอกาส มีโอกาสสามครั้งนะเพื่อน
เฮ้ยเหี้ย
เฮ้ย
เหี้ยอะไรอะ
เฮ้ยมาไงวะเฮ้ย
เฮ้ยมันเต้น
ไปอะไรวะ
เฮ้ยมันเต้นมันเต้น เต้น
ช่วยด้วยช่วยด้วยกูเป็นอะไรไม่รู้
ไอ้เหี้ยจู่ๆก็ขึ้นมาจากน้ำแล้วก็ยืนเต้น
ไปแล้ว
ฟาร์มดิ
เลยสัส เอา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 
เออเออ
อ้าว
เฮ้ยมึงอย่าดึงกูเยอะไอ้
เฮ้ย
กูเห็นแมปกู
เฮ้ยมึงตอบ
เออ
อ๋อแม่งต้องชุบในโรงพยาบาล
แล้วพอมึงชุบข้างนอกไอ้เหี้ยหมอเหี้ยอะไรชุบกันข้างนอกต้องชุบกันในโรงพยาบาลแล้วสัส เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย I know I know I let you there
ไปดิ
แม่งไม่แม่งไม่ไม่มีใครดูอีวาแม่งไม่เข้าใจมุกกูแน่
เดี๋ยวเอา
ยังไม่มีใครพูดเหี้ยอะไรเลยพูดเองเออเองไม่เหี้ยเออแดก
ไอ้ฟาร์มกูเห็นตัวอะไรไม่รู้ใหญ่ๆหางยาวๆด้วย
ไม่ใช่เหี้ยเหี้ยนี่ก็เบียวอีกคน
อ้าว อ้าวกีฟิตใช้เบฮิลิตอ่ะ
เหี้ยนี่ก็เบียวอีกคน
กีฟิต กี
ควาย
คือ
ฟิต
คือ
มึงดูมึงดูบนหัวมึงดูบนหัวนั่นน่ะมันเคยนั่นต่างหากไอไอไอบอลเก๊กกี้บอลเก๊กกี้
มันคือเกรดที่ทรงจิว
ยีนี่ก็เบียวอยู่คนหนึ่ง
อ้าวไม่ใช่
เฮ้ยนั่นน่ะสีฟ้าฟ้าน่ะบอลเก๊กกี้เหี้ย
เบียวไอ้เหี้ย
ทุกคน
ไม่มันคือเกรด
แอดปิ้วไปละ
ไม่มันไม่จอ
เฮ้ยรอนั่งกันดิไม่ให้หรอก
โคตรรวยเข้าบ้านเมื่อกี้ไปแล้วจะเจอปืนลูกยังจะเจอทองอีก
กูขำกูขำคลิปไอ้ที่กูส่งไปว่ากูบอกว่าสัตว์ที่
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเอารอ เอารอโอม
เอ้ยเดี๋ยวเพื่อนมึงเอ้ยเพื่อนมึงหยุด
อ้าว อ้าวกูกัน กูกันนึกกูกัน
ไอ้กูหยุดนานแล้วกูกูหยุดนานแล้ว
กูกัน กูก็นึกว่าจะจอดให้กู
กูก็ชะลอแล้ว
เพื่อนไปจอดหมู่บ้านหน้าดิกูจะบุกหมู่บ้านอีกรอบ
เอาว่ะไปดีกว่า
เราเราจะได้มีเงินใช้กันเว้ย
เมื่อไหร่เพื่อนมึงจะมาวะนานชิบหาย ขำเหี้ยเลย ขำเหี้ยเลย
ไผ่มึงก็โดด
พ่อ พ่อ พ่อมึงสตาร์ทเครื่องอ่ะ
มึงก็โดดช้า กระโดดช้าจังวะ เฮ้ยไอ้ไผ่ตัวข้างหลังไผ่ตัวข้างหลัง
ไฟไม่ใช่อุปกรณ์อ่ะ
กูมีแต่ถุงให้
เฮ้ยช็อตช็อตช็
อ๋อ
กูครอบหัวมันเหรออ๋อ
อตช็อตช็อต เอาเหี้ยช็อตหาย
เอา แล้วอุปกรณ์ป้องกันตัวไปไหน
แล้วสาย
กูมีแต่ถุงอ่ะ
มึงก็
กูมีแต่ถุง
มึงก็เอาถุงคลุมหัวแล้วลักพาตัวไปเลย
เอา
ไอ้
กูว่า
เออ
กูว่าตายเว้ยเหี้ย please จ้า
เออ
ไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ
เอาไอ้เหี้ยเพื่อนกูตาย
กูไม่ช่วยเพื่อนอ่ะ กูไม่ช่วยมัน
ไปเอาซอส ไปเอาซอสตรงน้ำมาด้วยไปเอา
เฮ้ยมึงตีมันดิ มึง
เฮ้ย
ไอ้ไอ้ฟ้า
ตี
มึงช่วยกูก่อนกูไม่มีอาวุธไอ้ควาย
มัน แล้วทำไมคุณตีมันทีละยี่สิบล้านฮิตวะ
โอ้
ไปเอาซอสมาด้วย
นี่ไงได้ละ เอ้าไหนอะเอ้าท็อตอยู่ไหนอะเอ้าท็อตหาย
ร้อยแรงเลย
กูได้ยินเสียงไอ้ไผ่ตายอีกรอบ อ๋อ เอาเพื่อนยัดเข้าไปในเตาเฮ้ยใจเย็นอย่าเพิ่งขับดิ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อ๋อ
เอา
เอ้า
เป็นเที่ยอะไรกันมึงจะชาภารกิจกูเหรอ ขอให้กูได้จากไปอย่างสงบเถอะกูขอร้อง เฮ้ยแล้วถ้ากูเกิดใหม่กูจะออกมายังไง
มึงก็ไปเกิดใหม่ในโรงพยาบาลนะเพื่อน
เฮ้ย
เอ้ยจอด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 
เฮ้ย
จอดจอด
จอดตรงเหี้ยตรงเนี้ยขยับไปอีกที เฮ้ย
เฮ้ยจอดจอดหมู่บ้านไม่เอาไม่เอามาพักกันเฮ้ยอะไรใหญ่ๆรอบๆตรงนั้นอ่ะเฮ้ยมันวิ่งมาไอ้เหี้ยไอ้อ้อมขึ้นเลยอะ
แม่งอยู่ติดกันเลยว่ะ เฮ้ย
อ้อมขึ้นเลยอะอ้อมมันมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไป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 
เฮ้ยเฮ้ย เฮียแล้ววะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าอย่าอย่า
ไปไปไปอย่าหยุด
ชูชู
น่ากลัว
กอลัม
น่ากลัว
กอลัมไม่กล้า
น่ากลัวกันน่า น่ากลัวกับเดดเรลอีกเหี้ย
เหี้ยกอลัมไม่กล้าไม่สัตว์
อันตราย
หน้าตามึงน่ากลัวกว่าเดดเรลอีก
แม่งตาแดงมาแต่ไกลเลยเหี้ยกูกับไอ้เหี้ยเก่งเห็นแม่งตัวใหญ่วิ่ง
เนี่ยแวะบ้านหน้าเนี่ย
เหี้ยนั่นเดินไปแบบไม่สนใจเลย
แวะแวะเนี่ยเนี่ยแวะเนี่ยเนี่ยข้างๆเนี่ย
A few moments later.
น้ำมันจะหมดอ่ะ
ก็นี่ไงกูใช้ใช้เชื้อเพลิงระดับพิเศษ
ทำไมมันเอาไอ้
เดี๋ยวเพิ่งกระดับไป
เอ้ยมึงถอดกางเกงกูดิเดี๋ยวกูมึงถอดกางเกงกูดิเดี๋ยวกูเยี่ยวใส่เตาให้
จอดหน้าจอดหน้า
อุ้ย
อ่า
เยี่ยวโอ้
โอ้ อุ้ย
เฮ้ยเติมเชื้อเพลิง
น้ำมันเหลือ
เอ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยมาแล้ว
เจ็ด หก
อุ้ยเหี้ยไป
พอแล้วเฮ้ยเพื่อน
ห้า
ไปไปไป
มาแล้ว
สี่
มันจะหมด
สาม
แย่ละ
สอง
แย่ละ
เฮ้ยถึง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 
แย่ละเก่ง
ถึงแล้ว ถึงบางอ้อ
ถึงตากล้องเฮ้ยถึงจริงถึงถึง
เร็ว เร็ว เร็ว
เจอ
เร็ว
เฮ้ยมึงเดินหน้าเจอ
ไปไหน
ไอ้เหี้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว
อย่าทิ้งกูไว้คนเดียวอย่าทิ้งกูไว้คนเดียว
กูก็อยู่กับ กูก็อยู่กับมึงเนี่ย
ไผ่มึงรู้อะไรไหม
ใส่มันกระโดดสะบัดซ้ายขวาไปเหี้ยเลย
กูเต้นเลย กู เต้นกูเต้น
เอากูเหี้ยหัวแตก
เอา
หัวแตก
เอาเอากูเข้าไปร้านดิเอาแล้วมึงจะโกนนอกร้านทำไมอ่ะไอ้เหี้ยหมอ ตลกกับกูบ้างไม่ได้มาเอากูไปชุบ
เฮ้ยเก่งอย่าเพิ่งเก่งขอทำอะไรก่อนเก่ง
เฮ้ยเฮ้ย ช่วยด้วย
คือมึงตายหลายรอบเลยวะ
เมดคิดอะเมดคิดอะ เมดคิดอะจับกูโยนทำไมล่ะ ชุบกู
ไอ้เหี้ยกูยังขยับไม่ได้เลยเนี่ย
ไม่มีตังค์
แค่ห้าบาทอะมึงชุบกูดิ โอเคครับก็จบแล้วครับสำหรับอ่า Dead Rails เป็นเกมที่ดีครับ ถือว่าเรามาเล่นเอาฮาจาก Dead Rails เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างครับซึ่งตอนนี้ตอนแรกเราก็หนีจากซอมบี้ครับซอมบี้เป็นภัยตอนนี้คนเป็นภัยมากกว่าคือพวกมึงครับพวกมึงเป็นภัยมากกว่าอีกครับ
ว่าคิดตัวเลย
นะครับก็ถ้าอยากให้เล่นต่อก็ชุบกูดี
อยากให้เล่นต่อก็ชุบกูดี
ถ้าอยาก
ทุกวันจะได้เล่นต่อแล้วทำไม
ถ้าอยาก
หาวิเลจเจอกูว่าทำอะไรไม่ได้
ถ้าอยากให้เล่นต่อนะครับก็เดี๋ยวว่าพวกเราอาจจะทำอีกเป็น
ไอ้ฟาร์มกูมีวิธีไหม
อีพีหน้า เฮ้ยตากล้องมึงหยุดดิ
เอ้ย กูอยากโยนมึงสักครั้งโยนข้ามแม่น้ำ
เดี๋ยวกันนะครับไปเจอกันในคลิปต่อ <laughs> ไปเจอกันในคลิปต่อไปครับขอให้ทุกคนมีความสุขครับแล้วก็มึงโยนข้ามกูแม่น้ำได้เดี๋ยวปิดคลิปเลย
เอาจริงดิ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวแค่กูโยนกูข้ามแม่น้ำกูปิดคลิปเลย นั่นแหละโอเคเจอกันไปคลิปต่อไปสวัสดีครับ
ยังยังยัง
ยังยัง
ยังรอ
ปิดปิดคลิปดิ ปิดคลิปดิ
จอห์นซีน่ะ
ปิดคลิป ปิดคลิปดิ
เอาหนึ่งดิกูต้อง <laughs> ปิด full screen ก่อนเพื่อน